รายการต่อไปนี้อาจมีภาพและเสียงที่ไม่เหมาะสม ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณ
ไม่เป็นหรอคะคนสวยคนไม่สวยนะคะ
One two three
ดูไม่เป็นใช่ไหมคะ
แล้วกรรมการฝั่งนี้นะคะน้องหมายเลข
ประกวดมา
22 ค่ะ
30 80 กว่าเวไม่เคยเจอคนสวยเท่าระบายชัดมาก่อนค่ะ
ขอบคุณค่ะหนูนาคะอย่าเดินเพ่นพ่านตามท้องนานะคะเขาจะปรับเป็นค่ะ
ดิฉันมีการศึกษาพอนะคะรู้ว่าอะไรสวยอะไรไม่สวย
ค่ะเชิญค่ะหมายเลข 12 ค่ะ
อันไหนป่วยอันไหนไม่ป่วยรู้ค่ะ
เธอเปลี่ยนชุด
คนสวยน่าจะอยู่บนเวทีคนไม่สวยน่าจะไปโรงพยาบาล
คนสวยน่าจะอยู่เวที
ใช่ค่ะคนไม่สวยสมควร
คนไม่สวยนะกรุณาส่งโรงพยาบาลด่วนเลยค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะคนไม่สวยสมควรที่จะไป
ตรงนั้นนะคะ
ควรจะไปพร้อมกันค่ะ
อะไรนะคะ
ควรจะไปพร้อมกันค่ะ
อุ้ยดูค่ะ เอาค่ะ
เมื่อสักครู่นี้คือคะแนน
ถอยไปจะถ่ายรูป
คะแนนของความเฉลียวฉลาดและสติปัญญา
เฉลียวฉลาด
ถ่ายไปเลย
นะคะ
ใช่แล้ว
ค่ะถ่ายไปเลยค่ะเพราะว่าที่สองศาลตายายจะมาตกงานนี้มันไม่ใช่
คราวนี้เราจะมาเริ่มต้นใหม่นะคะ มีคะแนนของความสวยงามค่ะ
ค่ะพี่ปุ๋ยค่ะ
ค่ะ
คณะกรรมการถ้าพร้อมแล้วนะคะทีมนกนะคะเราจะเริ่มต้นที่หมายเลข2ค่ะ
ใช่ไหมคะ ที่หนึ่ง ที่หนึ่งตะวันนาจะมาร่วมของงานนี้ก็ไม่ได้
เชิญค่ะคณะกรรมการคะไปข้างหน้าเลยค่ะ
หมายเลขสองสวยจริงฉลาดจริงมีการศึกษา ที่หนึ่งตะวันนาค่ะการันตีได้
ใช่ไหมคะ
แต่จะมาร่วมของงานอย่างนี้ไม่ได้
ค่ะ 1 2 3
ยกคะแนนความสวยนะคะกรรมการฝั่งนี้ให้ 8.5 9 9.5 10 ค่ะ
ไหมล่ะ
ค่ะและทางด้านนี้นะคะคณะกรรมการให้9 9 9.5 และ 9.5 ค่ะ
นี่คือคะแนนของน้องหมายเลข
หมายเลข
2 ฝั่งนี้ให้ 8.5 9 9.5 10 ค่ะ
ค่ะและทางด้านนี้นะคะคณะกรรมการให้9 9 9.5 และ 9.5 ค่ะ
นี่คือคะแนนของน้องหมายเลข2 ค่ะ
หมายเลข 2ค่ะ
ไม่สมควร
พร้อมเดิน
1 2 3ค่ะ
7 7 7ก็พอแล้ว
9.5 9.5 9.5 และ 9 ค่ะ
ทางด้านนี้นะคะ9 9 9.5 และ 9 ค่ะ
นี่คือคะแนนของน้องหมายเลข
ขอบคุณค่ะเชิญค่ะหมายเลข7ค่ะ
ให้ล้างหน้าออกมาดูเลย
ค่ะขอคะแนนนะคะ
ค่ะพร้อมนะคะ1
1 2
2 3ค่ะ
ใช้อะไรตัดสิน
9.5 8.5 10 9ค่ะ
10 10 10ให้พิเศษ
ทางด้านนี้นะคะ9 8.5 9 และ 8.5 ค่ะ
นี่คือคะแนนของน้องหมายเลข
หมายเลข 7ค่ะ
7
สวยกระโดดขนาดนั้นให้
สวย
8.5 ใช้อะไรคิด
อุ้ยไปกันใหญ่แล้ว ฉันกลัวค่ะ
มึงต้องกลัว
แต่ดิฉันกลัวนี่
ต้องกลัวอยู่แล้ว
ค่ะค่ะ พร้อมนะคะ
มันต้องกลัว
ขอคะแนนความสวยนะคะ 1 2 3 ค่ะ
ที่หนึ่งตะวันนาจะมาตกที่นี่ไม่ได้
5 9 ค่ะ
มีให้เป็นหมื่น
ค่ะทางด้านนี้นะคะ 9.5 9.5 9.5 และ 9.5 ค่ะ
นี่คือคะแนนของน้องหมายเลข 25 ค่ะ
ประกวดมา100 กว่าเวทีไม่เคยจะวีน มาเวนี้ต้องวีน
ต่อไปค่ะหมายเล ข
16ค่ะ
16 ค่ะ
ไม่ต้องมีอีกแล้วงานต่อไปนะ
ขอคะแนนให้น้องด้วยนะคะ
ดีนะกูไม่ไป
พร้อมนะคะ
1 2 3 ค่ะ
ภาควิ่งออกมาเลยเนี่ยหัวโปก ภาคออกมาเลย
9 9 8.5 9ค่ะ
ทางด้านนี้ค่ะ
สงสัยพี่ตุ๋ย
9 8.5 9.5 8.5 ค่ะ
นฤนิตให้ทุกคนเท่ากัน ไม่ตัดสินแล้วนฤนิตไม่เอาแล้ว
ขึ้นมา
นฤนิตให้ 9ทุก
เชิญค่ะหมายเลข 24ค่ะ 1 2
เลข ค่ะ
ฉลาดกว่าเป็นกระเท
3
นางโอเคนะ
ยเหรอ
ทางฝั่งนี้ให้ 8.5 9.5 9 9.5 ค่ะ
ปีนี้ เป็นชายเขาเป็นกระเทยมาตาบอดตกหรือไง ไม่อยากจะรู้
ทางด้านนี้นะคะ
นฤนิตให้ 9ตลอด
9 9 9.5 และ 9 ค่ะ
นฤนิตไม่ให้คะแนนหรือว่าให้เท่ากันหมดเลย
นี่คือคะแนนของน้องหมายเลข
หมายเลข24ค่ะ
4
เหรอ
หมายเลข22ค่ะ
ชิบหายชุดก็ตัดมา 6,500 นะชุดนั้น 2,500
ขอคะแนนให้น้องด้วยค่ะ
พร้อมนะคะ 1 2 3
1 2 3
ไม่ต้องจัดแล้ว
9 9.5ขอคะแนนค่ะ
ไม่ต้องลุกมองอยู่อยุธยาเหมือนกัน
9 10ค่ะ
ทางด้านนี้นะคะ
พ่อแม่คนอยุธยา
9.5 10 9.5 และ 9.5 ค่ะ
เลิศให้อันนี้กูให้ เลิศอันนี้สมควรได้ เบอร์สองเนี่ยสมควรได
อันดับ้ต่อไปค่ะหมายเลข12 ค่ะ
2
นี้เลยนะ1 2 3สันตายายเนี่ยเขาสมควรได้ เขาไม่สมควรตก
โอเคพร้อมนะคะ 1 2 3
9.5 9.5 10
อีเบอร์สองนั้นเป็นอะไรใช้อะไรคิดถึงได้ 8.5 กูอยากรู้
9 ค่ะ
ค่ะทางด้านนี้นะคะ
สวยเหมือนผู้หญิงขนาดนั้นผ่าหีผ่านมแล้ว
9 9.5 10 และ 9.5 ค่ะ
กูอยากจะรู้ เขาได้ที่หนึ่งมิสวรรณานะเขาได้10 10 10 ไม่เคยได้ 9.5
นี่คือคะแนนของน้องหมายเลข 12นะคะ
หมายเลข31ค่ะ
31ค่ะ
มึงใช้อะไรคิดกัน
ขอให้คะแนนความสวยนะคะน้องหมายเลข 31ค่ะ
ก็ไม่บอกว่าล็อกไว้ 500เนี่ยกูจะทำบุญมากกว่า 500อีก
1 2 3
กูจะให้ 5,000
9 10 9.5 9ค่ะ
ทางด้านนี้นะคะ9 8.5 9 8.5ค่ะ
9แทบจะไม่มีเลย 9มีนางแควแต่มาตกเวทีไอ้เหี้ยเนี่ยก็ยอม
ขอคะแนนความสวยให้น้องหมายเลข15ค่ะ
พร้อมนะคะ1 2 3
10 10 10แล้วก็
8.5อย่าพึ่งสิคะอย่าพึ่งสิ
10 ให้มันไปเลยที่หนึ่ง
8.5 8.5 8 9
แล้วก็ไม่บอกว่าเอาผีเป็น นางงาม
9.5 9.5 9 9.5 ค่ะ
ค่ะ
มันสวย
นี่คือคะแนนรวมทั้งหมดเลยนะคะ
เอามายืนเทียบกัน หลังหน้า
ค่ะ
ค่ะ
แก้ผ้าก็ได้
แต่
ขอเรียนเชิญ
ชุดที่ใส่นะแพงกว่าคนรางวัลที่นี่อีก
เชิญค่ะ
เชิญค่ะ
ดอกชุดนี้ซื้อ 199สะพานพุทธเยอะแยะแต่งกายงาม
มาแล้ว นะคะ
ได้นะคะอาจารย์
น่ะ
สวัสดีค่ะเชิญค่ะ เดี๋ยวจะให้อาจารย์มอบของที่ระลึกนะค
สีม่วงนะ 6,500
เชิญนะ
ะ
สีนั้นนะ 1,200ใช้ผ้ามุ้งเย็บ
คะทางด้านนี้ค่ะ
จอกไป50
เอาค่ะ
อีนกดูคะแนนแล้วมึงไม่ได้หรอกลง
เชิญค่ะ เชิญรับของที่ระลึกเลยค่ะ
ที่ระลึกค่ะเชิญเรียก
อีดอกที่หนึ่งวิหารแดงแต่ไม่เข้า10คนที่นี่กูก็ไม่เข้าใจ ขวัญใจช่างภาพสื่อมวลชนชนตาบอดเหรอไม่ได้ไปนะ ขวัญใจช่างภาพสื่อมวลชนคนตาบอดใช่ไหม
ให้มาว่าดิฉันสิ
อธิบายเจ้เดินสายประกวดตั้งแต่อายุ16ตอนนี้32ครึ่งคนกูไม่เคยเห็นเวทีเหี้ยอย่างเงี้ย ขวัญใจช่างภาพสื่อมวลชนคนตาบอดเหรอ คนตาบอดตัดสินหรือกรรมการคะอยากรู้ กายงามนะใช้อะไรตัดสิน แล้วก็ไม่บอกแต่งกายงามชุดลิเกสวยงาม ได้ยังไง เคยประกวดเวทีใหญ่ระดับโลกก็ไม่รู้เหรอ ว่าอะไรเป็นอะไร ที่หนึ่งสะพานข้ามแม่น้ำแคว ที่หนึ่งตะวันนา
โอเคค่ะขอเรียนเชิญนะคะ
แต่ได้ 8.5
ท่านประธานอยู่ไหมคะ
เรียกตำรวจมาเลยพิธีกรขาพิจารณา
ขอเรียนเชิญคณะกรรมการท่านคะ
เยี่ยได้ จับก็จับประกันก็ประกัน
ขอเรียนเชิญค่ะ
กูเดินสายประกวดมา16 ปีเต็มไม่เคยเห็น ดูกันเอา ดู ออกได้ก็ออกออกไม่ได้ก็ไม่ต้องกลับ
เชิญ
ใครเบอร์สองไม่ได้ตำแหน่งเจอกัน
เดี๋ยวเราผู้มอบของที่ระลึกแก่คณะกรรมการค่ะ
ยังกล้าขึ้นไปถ่ายกันอีกเนาะ ไม่กลัวว่าเขาจะเอาไปวิจารณ์เหรอ เขาลงเน็ตขนาดนั้น อินเทอร์เน็ตเขาลงคอมคอมพักตัวเมเยอร์ตลับละ19 บาทของกูใช้มาดามสกอต190ไม่ต้องยุ่งค่ะโดนแน่วันนี้
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่พิธีกรก็ใครเนี่ยต้องโดน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
รวมแล้วยังไงเบอร์สองก็ไม่เข้าผู้ส่งนางงามประกวดมา16 ปี กูไม่เคยเห็นเวทีอย่างนี้ ทุกคนบนเวทีมีใครบอกบ้างว่าไม่รู้จักโก มึงพูดมาเซว่าใครไม่รู้จักโก แต่คะแนนอันนี้ได้ยังไง
ค่ะ
ได้กูไม่เคยเห็น ที่หนึ่งตะวันนาได้ 8.5 ดูเถอะเบอร์2ก็สวยขนาดนั้นเหมือนผู้หญิงขนาดนั้นล้างหน้าออกมาก็ได้ให้ล้างหน้าสดล้างออกมาทุกคน แล้วดูว่าใครจะสวยใครไม่สวย
ผมสั้นจะสวยมากเลยหัวโปกอ่ะ
อีเบอร์17ติด10คนสุพรรณบุรี แต่เวนี้ไม่ติดกูไม่ว่าแต่คะแนนความสวยอีเบอร์ 2พี่
ค่ะ ตอนนี้นะคะมีคะแนนนะคะมีคะแนนเท่ากันอยู่ทั้งหมด 2คู่ค่ะ
บอกว่าตัดสินยุติธรรมหนูไม่ยอม มันจะยุติธรรมได้ยังไง
นะคะ มีคะแนนนะคะหมายเลข
ดู คนที่ล่วงอ่ะ
22และ 25 นะคะ
ถามแน่เขาเป็นอันนี้
นะฮะแล้วก็คะแนนหมายเลข 34และ
ถามเขาได้
บอกแล้วไงว่าความเป็นธรรมมันต้องเป็นธรรม
หมายเลข 7นะคะ
การประกวด
เท่ากันอยู่นะคะ
ก็คุณบอกว่าความเป็นธรรม
ตอนนี้ต้องขอเชิญตอบคำถามอีกทีหนึ่งใช่ไหมคะคณะกรรมการ
เขาจะเอาของเขาออกปะล่ะหนูจะได้ถอนให้
ตอบคำถามอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมคะ
จะถอดปะล่ะ
ขอซองคำถามเลยค่ะ
ไม่ใช่ก็ไปสมัครให้อ่ะ
ถ้าจะถอดก็ถอดก็ต้องมีเรื่องกูถอดก็ถอดเอามาเลยเบอร์2อ่ะถ้าอยากจะถอดหรือเปล่าล่ะ
ไม่ใช่ก็เห็นเขาโวยวายอ่ะเขาโวยวาย
ก็ถ้ามึงจะถอดมึงก็ถอดอยู่นี้มึงถอดมันก็ต้องมีเรื่องกับกูเอาดูถอดหรือเปล่าล่ะ
ไม่ได้ถอนถ้า ก็ถามเขาว่าเขาจะเอาไหมเขาไม่พอใจ
ที่มึงข้องใจมึงจะถอดกับกูไหมล่ะ
ค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ใช่ต้องเข้าใจ
ถอดมึงก็ถอดออกไปเอาจบ
ขอคำถามขอซองคำถามเลยค่ะ
ค่ะก่อนอื่นนะคะดิฉันก็ต้องขอกราบอภัยด้วยนะคะคือเนื่องจากที่ดิฉัน จะพูดในวันนี้ก็คือว่าดิฉันยอมรับค่ะทุกคนที่มาประกวดในที่นี้ย่อมมีความสวยความรู้และความสามารถเท่าเทียมกันนะคะแต่ดิฉันอยากจะให้ท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะคะพิจารณาจากความรู้ความสามารถการตอบคำถามที่ตรงไปตรงมานะคะและอยากจะให้พิจารณาจากความสวยจากเสื้อผ้าหน้าผมนะคะซึ่งดิฉันยอมรับทุกท่านค่ะว่าเข้ามาใน10 คนนี้ทุกคนมีความสวยที่เท่าเทียมกันนะคะแต่ ในเมื่อการตัดสินออกมาเป็นอย่างนี้ดิฉันก็ต้องยอมรับค่ะแต่ดิฉันแค่อยากจะพูดสิ่งที่อยู่ในใจแค่นี้ละค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะคะน้องหมายเลข2ค่ะคุณมีน้ำใจนักกีฬาขอบพระคุณมากค่ะ
พี่นก เดินมาขอค่าน้ำมันพี่เขาแล้วก็ค่าสมัครคืนทั้งหมด เอาจะหาว่าอะไร
ไม่ต้องไปเอา ไม่เป็นไรไม่ต้องหรอกนี่ ไม่เอาค่าน้ำมันกูให้เองเอาเท่าไหร่หมื่นหรือ20,000กูให้เอง
มันสมควรที่จะตกหรือเปล่าล่ะ สมควรเหรอสวยขนาดนี้ ล้างหน้าออกมา บอกแล้วแต่งงานน่ะและเนี่ย ดูสิเมื่อวันที่3เพิ่งได้ที่2มาหยกๆแต่ไม่เข้าหาคน นะ นี่นะจะบอกให้พี่ฟังอีที่3ที่ได้นะ20คนยังไม่เข้าเลยจะบอกให้ตายายนะ และอีนั่นเข้าที่ไหนได้อีที่หนึ่งน่ะ ถ้าอีแชมป์ได้ที่หนึ่งกูจะไม่โกรธในงานเนี้ยอีแชมป์เสือกได้ที่สอง ไม่พี่ พี่ไม่สมควรจัดงานอย่างนี้ ไม่สมควรถ้าคนจะเกลียดเมืองอยุธยาหนูบอกให้ เพราะว่าหนูประกวดนะ73จังหวัดประกวดแม่งทุกจังหวัด แต่ไม่เคยตก พี่หนูน้อยหนูบอกตรงหนูน้อยใจนางงามนางงามเดินมาเหนื่อย นั่งรถมาจากกรุงเทพพี่หนูไปไม่ทันหนูติดสอบไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จัดการให้ทุกเรื่องค่าสปอนเซอร์ค่ารถค่าลาค่ากิน เดี๋ยวพี่ส่งให้ แล้วน้องเอาตำแหน่งมาทิ้งเงี้ยปีนี้จะลงทิฟฟานี่ได้เหรอ สวรรณาเป็นคนส่งลงทิฟฟานี่แต่มาตกเวทีอันนี้ ยอมไม่ได้นะหนูไม่ยอมนะหนูก็ไม่ยอม ชุดนี้
สวยสักขนาดนี้
แต่ชุดนั้นยืมลิเกมาใส่200 บาทกูให้ค่าเช่ามึง
อะไรเงียบเลยนะไป หวานเงียบนะถ้าไม่เงียบนะ พี่ก็ไปโรงพักโรงพักหนูไม่ได้ว่าอะไรไปโรงพักก็ตีต่อสู้
ก็ตอนอื่นก็ยอมรับนะคะถ้าคนที่ได้สวยจริงนะคะ
ไม่เป็นไรกรรมการ
การตัดสินในวันนี้ก็คือโอเคค่ะแต่ว่าอยากให้พิจารณาจากการที่ตอบคำถามและความสวยที่แท้จริงนะคะเพราะทุกคนเดินทางมาที่นี่อยากต้องการที่จะหวัง
ไม่แต่
จะได้รางวัลใช่ไหมคะแต่ในเมื่อมาถึงขนาดนี้แล้ว มีการที่ตัดสินที่ไม่เที่ยงธรรมนี้ดิฉัน ก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะคะอยากให้ทุกท่านพิจารณาจากภาพการประกวดเอง
ค่ะเดี๋ยวให้ทุกคนตัดสินในเน็ตเอานะคะ
ตื้นตันใจที่สุดเลยแล้วก็ขอบคุณนะคะสำหรับเวทีที่อันทรงเกียรติและเปิดโอกาสให้หนูนาได้มาแสดงศักยภาพอันนี้นะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะแล้วก็หนูนาไม่มีอะไรจะขอบคุณแล้วค่ะขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นรถสิบล้อรถเก๋งรถเทส ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ